หม้อแปลงนะครับผมใส่กับบอร์ด ตะกั่วก็จะเคลือบนี้นะครับด้านข้างด้านบนด้านล่าง ครบเซตเลย ประมาณนี้เหลืออีกลูกหนึ่ง ลวดก็ตัดยาวๆ รอบที่2แล้วนะ ช่วยนับด้วยเดี๋ยวลืม ความทิ่มตา3อันนี้พันไฟย่อยนะ ไฟที่จะไปเลี้ยงบอร์ดไดแล้วก็เลี้ยง IC ชุดนี้3แล้ว รอบสุดท้ายรอบที่4จะได้12โวลต์พอดี รอบละ3พันรอบหนึ่งได้3โวลต์3 4 12กดไฟย่อยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยหยอดซิลิโคนตาม ทีหลัง กันมันเคลื่อน เวลามันสั่นสะเทือนมันเบียดได้ น้ำยาประสาน อาบลวดเข้าไปจะได้บัดกรีง่ายขึ้น แล้วในขั้นตอนนี้หัวแรงต้องร้อน ว่าไงลูก นอนรอแม่ก่อนนะคะ รอแม่ก่อน เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนลูก พ่อทำงานก่อนนะคะ ลวดใหญ่ลวดเยอะหลายเส้นใส่ยากหน่อย เหลือบัดกรีเดี๋ยวเหลือใส่ไฟย่อยสองฝั่ง ลูกสาวนอน ลูกสาวนอนกอดตุ๊กตาไปก่อนนะ ไปใส่ไฟย่อย ฝั่งนี้ก่อน โอเคหนึ่งรอบแล้ว นี่รอบที่สอง แล้วรอบที่สองแล้ว นี่รอบที่สาม สามแล้วก็ สี่ ขดไฟย่อยม้วนขมวดมา ลงจุดนี้ โอเค สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวบัดกี ประมาณนี้ครับ เอาใหม่เอาใหม่ จริงๆงานโมงเนี้ยไม่ค่อยอยากรับเลย เพราะว่ามันใช้เวลาครับผม ใช้เวลานานครับพิถีพิถัน แล้วมันไม่ได้งานตัวอื่นนะ <laughs> แต่อันนี้คือ ของลูกค้าประจำนะครับปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำนะฮะ ลูกค้าประจำเกรงใจเขานะฮะ นับถือกันเหมือนพี่ชายคนหนึ่งนะครับก็เลยเดี๋ยวจัดการให้ งานโมอันนี้อันเดิมเนี่ย รูเยอะ นี่อันใหม่เนี่ยรูนิดเดียวเนี่ยพันจะเต็มละอันนี้ไฟประมาณ110นะ อันนี้ไฟเดิมๆประมาณ90นะฮะ โอ้ยปิดก่อนเดี๋ยวคนเห็นเบอร์ลวด กว่าจะหลอมตะกั่ว กว่าจะหลอมลวดทองแดงให้มันร้อนนะครับใช้เวลาอยู่ ว่าใช้ลวดหลายเส้นนะตัวนี้ เน้นกระแส ไง ใช้ลวดหลายเส้นกว่ามันจะร้อน ร้อนแล้วก็ตะกั่ว จี้ลงไป ก็จะหลอมให้มันละลายแล้วเสร็จแล้วต้องดามปิ้นด้วยนะครับ ดามปิ้นด้วยเพราะว่า ใช้ไฟเยอะตัวนี้ ปิ้นมันบางตัวนี้ต้องเดี๋ยวดามปิ้นให้หมดเลย ขูดขูดแล้วก็เอา ลวดนี่แหละ ดามเข้าไป ลวดดามตะกั่วเชื่อมเข้าไปไล่ตะกั่วเข้าไป เปลืองตะกั่วเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จแล้วก็ตัดขาอุปกรณ์ให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นเครื่องขูดน้ำยานะครับ ขูดลวดอาบน้ำยา ขูดเอาน้ำยามันออก จะได้บัดกรีได้ <laughs> ใช้เลื่อยตัดครับ คีมตัดไม่ได้ คีมมันเล็ก โอ้แจ๋วเลยอ่ะ แจ๋วเลยอ่ะ <laughs> หลุดแล้วเนี่ย โอเคเลย ไวดีไวดี เมื่อกี้เอาหินเจียลงตัดเสร็จแล้วมันจะ เหลือเป็นทองแดงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาบัดกรีข้างบนอีกเพื่อที่จะให้กระแสไฟเนี่ยมันวิ่งได้ดีขึ้น มันจะได้ทั่วทุกอันขุมขนเลยตะกั่วเนี่ยนะครับ เคลือบด้านข้าง ด้านบน เติมเข้าไป หัวแรงต้องร้อน สม่ำเสมอ ต้องเป็นหัวแรงแท้ แนะนำเป็นของฮักโก้นะครับ หัวแรงฮักโก้ ถ้าเป็นหัวแรงปลอมเนี่ย หัวแรง ของถูกๆนะ100 กว่าบาทเนี่ยนิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แนะนำฮักโก้เลย นี่เลยหัวแรงฮักโก้ หัวแรงแท้ เมื่อกี้เสร็จแล้ว ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ด้านหลังแบบนี้
ไปแมงว่ามันขึ้นมา
เหลืออีกลูกหนึ่ง ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย เพราะมันใหญ่